วันนี้ชวนพี่ฝนไปกินซูชิดีกว่า พี่ฝน พี่ฝนอยู่เปล่าเนี่ย
ได้ยินอะไรว่าซูชิซูชิเนาะ
พี่ฝน
ใครเรียกเรานะ
ทำไมวันนี้เดินสโลว์ชอบกลพี่ฝน อ้าว
ว่าไงจะพาไปกินซูชิเหรอ
ใช่ ได้ยินขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วหูดี
อ้าวไปไปเดี๋ยวพี่เอกพาไปกินซูชินะ
วันนี้เลี้ยงใช่หรือเปล่า
ใช่ มันเหนื่อยอ่ะ เมื่อวานก็โดนรถชนใช่ไหมล่ะ ตามจับลุงแกก็ไม่ได้ด้วย
เมื่อวานน่ะนะที่พี่เอกโดนรถชนน่ะ
อืม
มันเจ็บมากก็เปล่าอ่ะ
โอ้ นี่ไงเพื่อนพี่เอกก็เจ็บน่ะ สุดท้ายไปเข้าโรงพยาบาลต้องไปผ่าตัดเล็บขบเลยนะ
โอ้โหผ่าตัดเล็บขบอย่าบอกเลยว่าไปโรงพยาบาลนั้นน่ะ
ใช่ เสียไป120,000
โอ้ยน่าสงสารมากเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้พี่ฝนเลี้ยงเองก็แล้วกัน
เออ <chuckles> อ่ะเดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปนี่นะมาแป๊บหนึ่งอื้อหือ พื้นเป็นมันเลย ร้านลุงนี่แบบสุดยอดจริง
แน่นอนอยู่แล้วลุงเขาขัดทุกวัน
ๆเออขัดมายันหน้าร้านเลยพี่ฝนมานี่มา เฮ้ยเปิดแล้ว
ยินดีต้อนรับครับ
โอ้สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีค่ะคุณลุงขา
พี่ฝนกินอะไรอ่ะ
ไข่กุ้งปลาแซลมอนแล้วก็ขอเป็นไข่หวานด้วยนะ
เออพี่เอกแล้วแต่เชฟจัดเลยครับอะไรเขียวๆเนี่ย
สาหร่ายทะเลน่ะ
อืมเดี๋ยวขอกินดู
เป็นยังไงบ้างอาหาร
โอ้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 โหอือหืออือ
อะไรเนี่ยเป็นอะไร อะไรอะไรเหรอ
อืออืออือ
พี่เอกเป็นอะไรอร่อยมากเลยใช่เปล่า
อร่อยมาก
โอ้โห อย่าบอกนะว่ารสชาติของคุณลุงกินเข้าไปแล้วอร่อยจนขึ้นสวรรค์เลยงั้นเหรอ
โอ้โหเตะเข้าคอขึ้นถึงหัวจี๊ดเข้าไปที่สมอง
แสดงว่ากินวาซาบิเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ใช่รู้สึกว่าวาซาบิทั้งนั้นเลยอือหือ
อร่อยไหมล่ะครับอาหารสุดพิเศษในวันนี้
ก็อร่อยดีนะครับวันนี้ก็มีเรื่องกลุ้มใจอีกแล้วพี่เอกวิ่งตามลุงพวกนั้นไม่ทันจริงๆอ่ะพี่ฝน
ไม่เป็นไรหรอกนะ
อืมแต่เราเป็นตำรวจนะเราจับคนพวกนี้ไม่ได้แล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ย
แหมก็พี่เอกวิ่งตามลุงเขาขับรถนะจะไปตามทันได้ยังไง
บางทีขับรถก็ตามไม่ทันเขาชอบแบบเลี้ยวหลบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้าไปในซอยอ่ะ
โอ้คุณตำรวจคงลำบากมากเลยใช่ไหมล่ะครับ
อืมผมวิ่งตามเขาไม่ค่อยทันแม้จะฟิตร่างกายแล้วก็ตามนะครับ
คงลำบากน่าดูเอาอย่างนี้ไหมล่ะครับ
อืมเอายังไงล่ะครับ
ผมมีทางคอยช่วยเหลือได้
ทางช่วยเหลือครับน่าสนใจขอเข้าไปคุยด้วยหน่อยนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นความลับนะครับ
เป็นความลับเลยเหรอครับคุณเชฟ
ใช่แล้วค่ะบอกใครเด็ดขาด
คุณลุงเชฟมีความลับอะไรเกี่ยวกับการที่ทำให้ผมวิ่งเร็วขึ้นเหรอครับ
ขอสัญญาก่อนว่าห้ามบอกใคร
สัญญาครับต้องเกี่ยวก้อยได้ไหมครับ <chuckles>
สัญญาครับสัญญาสัญญาแล้วต้องทำตาม
สัญญา ขอเวลาอีกไม่นานน่ะเหรอครับมันจะดีเหรอครับ
เอาเป็นว่าผมมีวิธีทำให้คุณวิ่งตามรถได้สบายๆแน่นอน
ให้ผมวิ่งตามรถได้สบายๆด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วอันดับแรกเนี่ยต้องฟิตร่างกายก่อน
นั่นแหละผมก็ฟิตอยู่เป็นประจำแหละแต่ว่าวิ่งตามไม่ทันเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วฟิตร่างกายแบบนั้นมันไม่ใช่มันไม่ถูกวิธี
อ้าวแล้วผมจะต้องฟิตไปเป็นอะไรล่ะครับเนี่ย
เอาน่าเอาน่ารับรองได้ว่าฟิตร่างกายคราวนี้ คุณภาพของชีวิตดีขึ้นแน่นอน
ให้ฟิตแล้วคุณภาพชีวิตจะดีขึ้น
ห้ามบอกใครห้ามบอกใครสัญญามาก่อนสัญญา
ผมก็สัญญาแล้วไงครับ
อ่ะแล้วฟังให้ดีนะ
อ่าฮะ
ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินแต่ชุย คันหู
งั้นเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่นะ
เอาใหม่นายจะต้องไปออกกำลังกายที่ฟาร์มแห่งหนึ่ง
ที่ฟาร์มเลยเหรอครับ
ใช่แล้วที่ฟาร์มแห่งนั้นน่ะนายจะสามารถกลายเป็นร่างนินจา
ให้ผมกลายไปเป็นนินจา
ใช่แล้วมันคือความลับสุดยอดห้ามบอกใครสัญญา
สัญญาแต่ว่าให้ผมไปออกกำลังกายอีท่าไหนให้กลายเป็นนินจาได้ล่ะครับ
เอาน่าเอาน่านายเอาบางอย่างของฉันไปแล้วนายจะรู้เองโดยนายนะไปตามหาวัวตัวหนึ่ง
วัวตัวหนึ่งด้วย
ใช่แล้วแล้วนายจะรู้ความลับทุกอย่างเอง
พี่ฝนกินเสร็จยัง
<laughs> คุยอะไรกันอะ
ชูชีชูชีอยู่เร็วมา
<laughs> ไปไหน
ไปฟาร์ม
ไปฟาร์ม
แต่ว่าเอารถเครื่องมาดีกว่า
ไปทำไม
ไปออกกำลังกาย
ออกกำลังกายเพื่อ
เพื่อกลายเป็นนินจา
เดี๋ยว ไอ้ที่คุยกันเมื่อกี้เนี่ยนะ
ใช่
อ่ะไปก็ไป
เดี๋ยวพี่เอกขี่พาไปฟาร์มนะใจเย็นนะไม่ต้องกลัว
แต่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้สัญญากับเขาแล้วไม่ใช่เหรอว่าห้ามบอกใครอ่ะ
อ้าวก็ไม่ได้บอกใคร
เอาเรามาบอกพี่ฝนทำไม
เอ้าก็บอกพี่ฝนไงไม่ได้บอกใคร
เอาเหรอ
อ๋อบอกพี่ฝนไม่ได้บอกใครใช้ได้
อ๋อได้ได้
ไปเดี๋ยวพี่เอกขับไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงไม่ต้องกลัวฝีมือขั้นนี้ละโอ้
ไปไหนโอ้โห
ย โอ้ย ทำไมรถลุงเลี้ยวลำบากจังเลย
นี่แล้วขโมยลุงเข้ามาไม่บอกด้วยนะเนี่ย
คือพี่เอกก็เอารถพี่ฝนทิ้งไว้นั่นแล้วไงแลกกัน
เอา มันได้ที่ไหนเราพี่เอก
ทำไมอะ
มันไม่ได้
เพราะว่า
รถพี่ฝนราคา2 บาทรถลุงราคา5 บาท
ฮะ รถอะไรราคา2 บาท
ทอง
อ๋อ โอเค นี่พี่เอกเจอละวัวตัวนี้นี่เอง
มอ
โอ้ยเขาไม่ยอมอ่ะ
มอ
ลุงบอกว่าต้องเอาวัวตัวที่ยืนได้อ่ะ
โอ้วัวตัวเนี้ยเหรอ
ใช่ตัวมันยืนได้ทุกตัวพี่ฝน
เอ้าพี่เอก
อ๋อนี่ไงยืนได้แต่ต้องเป็นยืนได้2ขา
เอาละถึงเวลาการฝึกวิชานินจาของนายแล้วล่ะ
ได้เดี๋ยวผมจะกระโดดนะครับ
เดี๋ยว ว่าแต่นายฟังฉันออกด้วยละโม
ฮึบ ออกนี่ครับนี่คุณลุงเขาให้กระดาษมาแล้วเนี่ย
อ๋อคุณลุงร้านซูชิน่ะเหรอโม
ใช่ใช่เขาบอกว่าออกกำลังกายเสร็จแล้วอย่าลืมเอาวัวแวะไปที่ร้านด้วย
เอาไปทำไมละโม
อ๋อ
<laughs>
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าออกเสร็จแล้วให้เอาไปที่ร้านด้วย
อ๋อแสดงว่าเขาต้องเลี้ยงข้าวฉันแน่นอนเลยละโม
แกพูดเกี่ยวกับอะไรนะเนื้อริวกิวเลยนะ <laughs> มาเฮ้ยผมกระโดดได้แล้วแต่ว่ามันรู้สึกจะน้ำหนักเยอะเกินไปอ่ะก็เลยโดนไอ้นี่เลยอ่ะว่าแต่ว่าเอาวันนี้แล้วกันนะ
พี่เอกสู้ๆพี่เอกสู้ๆฮึบ
ได้เลยพี่ฝนเดี๋ยว โยนลำบากเหลือเกิน
ฮึบ
โดดลำบากมากเลย
ฮึบ
พี่เอกเอาวัวใส่ลงไปในนี้เลยได้ไหมอ่ะ
มอมอ เอาละหลังจากนายฝึกวิชามอมอเรียบร้อยแล้วนายก็จะกลายร่างเป็นนินจา
โอ้ <laughs> นั่นไงพี่เอกว่าเอาใส่แล้วก็ไม่เป็นไรอยู่ดีคุณวัวแข็งแรงมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วฉันเป็นนินจาวัวมอมอ
เดี๋ยวเขาบอกว่าให้กระโดดขึ้นที่สูงเยอะๆด้วยนะคุณลุงซูชิอ่ะ
โอ้คุณลุงซูชิเขาเป็นนินจาสิเขาก็เลยบอกนายแบบนั้นเขามาฝึกวิชานินจากับฉันน่ะ
โอ้ผมกระโดดไม่ค่อยขึ้นเลยครับ
นี่นายขี้โกงแล้วล่ะ
<laughs> ก็ต้องมีบ้างผมกระโดดไม่ผ่านนี่นะ
มอมอโอ้โหพี่เอกเก่งมากเลยอะดูเหมือนว่าพี่เอกจะแข็งแรงขึ้นมามากแล้วนะ
นี่ เดี๋ยวพี่เอกจะขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกลอยได้ด้วยเหรอ
ฮะ พี่เอกจะขึ้นไปกระโดดตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวพี่เอกลอยได้เหรอ
กระโดดกระโดดกระโดด
เฮ้ยสุดยอดเลย
นี่เดี๋ยวพี่เอกจะกระโดดตรงนี้นะไม่ต้องกลัวทุกคน
โอ้ ความลับอันนี้เดี๋ยวคราวหน้าพี่ฝนจะต้องมาฝึกบ้างแล้ว
เฮ้ย ฮึบเอ้า
มอ
โอ้โหพี่ฝนพังหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห ทำไมพี่เอกแข็งแกร่งขนาดนี้เนี่ย
พี่เอกว่าวัวแข็งแกร่งมากเกินไป
มอมอ
ทำไงต่อดีอ่ะ เย็นแล้วอ่ะ
กลับบ้านเถอะเหนื่อย
พี่เอกเอามาฝึกในเมืองต่อนะ เฮ้ยอึ๊บโหโดดไม่ขึ้นแฮะ
มอมอนายจะต้องฝึกวิชานินจาให้แข็งแกร่งกว่านี้
เนี่ยเดี๋ยวผมจะกระโดดได้บนหลังคานี่แหละอึ๊บนี่เวลาตามจับคนร้ายผมได้กระโดดได้เร็วขึ้น
มอมอหลังจากที่นายฝึกวิชานินจามอมอเรียบร้อยแล้วนายจะกลายเป็นนินจามอมอเหมือนกับฉันแหละ
คือผมจะกลายเป็นวัว ใช่ไหมเนี่ย
เอาล่ะเป็นยังไงบ้างนายไปฝึกวิชานินจามอมอมาเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ต่อไปนายจะกลายเป็นนินจามอมอรุ่นต่อไป
ฮะผมกลายเป็นนินจามอมอรุ่นต่อไป
ใช่แล้ว
ว่าแต่ว่าเนื้อวัวที่เอา <laughs> ไปใช้ทำอะไรเหรอครับ
เรียบร้อยแล้วล่ะ
ฮะ
<laughs> อยู่บนชั้นวางอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs>
เอาสรุปแล้วคุณมอมอที่ผมอุตส่าห์มาฝึกด้วยกลายไปเป็นเนื้ออย่างดีเรียบร้อยแล้วโอเคขอบคุณมากนะครับผมจะใช้วิชานินจาเพื่อประโยชน์ของเมืองซากุระต่อไปนะครับ
มอมอ เอาละนายไปได้แล้ว
ทำไมผมยังได้ยินเสียงมอมออยู่เลย
คุณนาย
เอาเป็นว่า
นายเป็นนินจามอมอไง
ผมไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยเหลือทำให้ผมฝึกวิชานินจามอมอจนสำเร็จ อาจารย์ รออยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาผลความสำเร็จมาให้ชื่นชม พี่ฝน
เป็นไงบ้าง
ฝึกมาเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้เจอกัน
อย่าลืมบอกความลับนี้กับพี่ฝนทั้งหมดนะ
ได้
เดี๋ยวคราวหน้าพี่ฝนจะไปฝึกด้วยตอนนี้เราจะต้องห้ามรถ
เฮ้ย โอ้โห ลุงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำไมพี่ฝนอยู่ดีๆถึงโดนชนได้เนี่ย ทางม้าลายชัดๆทำไม
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดนะ
ลุงหยุดนะนี่แน่โอ้โห
หยุด
ชนซักกระเด้งเลยลงไปแล้วหนีไปแล้ว
หยุดเดี๋ยว หยุดเดี๋ยวนี้ พวกเราตามมันไป
หยุด หยุดนะลุงนี่ได้หนึ่งคันแล้วนี่
ไม่หยุด ยังไงก็ไม่หยุด ทำไมนายถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า
เดี๋ยวเมื่อกี้มีอีกคันหนึ่งนี่ไง
โอ้โหนี่ขนาดนายโดนรถ
นี่ลงมา
เพื่อนฉันชนนายยังไม่เป็นไรเลยเหรอ
ขึ้นมาทั้งสองลุงเลยเดี๋ยวผมจะพาไปส่งสถานีตำรวจ
นายไปฝึกอะไรมาเนี่ยทำไมนายถึงได้เก่งขนาดนี้
ตอนนี้ผมเป็นนินจามอมอ
โอ้โหนินจามอมอวิทยายุทธอันนี้มันสืบทอดมายาวนานฉันยอมแพ้ก็ได้
ว่าแต่ว่า ผมจะขับรถไปไหนเนี่ย อ๋อลืมไปผมต้องไปรับพี่ฝนก่อนนี่นะ ลุงนั่งดีๆอ่ะ นี่อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า เมื่อกี้อ่ะชุลมุนมากมายพี่ฝนมาขึ้นรถกันดีกว่า
เมื่อกี้เนี่ยลุงสองคนนี้เขาชนพี่ฝนนะพี่เอก
พี่เอกรู้แล้วพี่เอกจับมาให้แล้วมาขึ้นรถ
พี่ฝนไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมเดี๋ยวคราวหน้าพี่ฝนจะไปฝึกนินจาโมมอกับพี่เอกมั่งนะ
ฮะมอมอเลยเหรอ
ใช่
แต่ว่า ตอนนี้คุณมอมอ อยู่บนชั้นวางสินค้าไปแล้วอ่ะ <laughs> มาเดี๋ยวเอ้ยตรงนี้อีกคนนึงไปไหนนะพี่ฝนพี่หาไม่เจออะ
อยู่ข้างหน้าพี่เอกไง
ไหนอะ
นั่นน่ะนั่งอยู่นั่นน่ะ
ไม่ใช่อีกคนนึงอะผมขอสีน้ำเงินน้ำเงินอะ
ผมสีน้ำเงินเหรอดูเหมือนว่า
ใช่แล้วหายไปแล้วอะ
เขาจะขับรถวนๆอยู่แถวเนี้ยนะ
พี่เอกว่าหนีจากรุ่นพี่ตำรวจที่ไล่จับแน่เลยเมื่อกี้เนี่ย
แล้วเราจะไปตามจับที่ไหนอะ
เอาเป็นว่าเอาพวกนี้ไปใส่สถานีก่อนแล้วกันนะใส่ห้องขังไว้ก่อนห้องอ้อ
โอ้โหมีหน้าล่ะรถมันถึงได้แบบชนตลอดเวลาเลยอะรถแบบมันดิฟตลอดเลยอะเนาะ
ใช่ลุงเขาอาจจะเป็นแบบนักแข่งอยู่ที่เขาอากินะก็ได้นะ
อะไรนะ
รถส่งเต้าหู้อะ
ฮะ
ดิฟอะดิฟ
อะไร
เทพเจ้าดิฟสายฟ้า
ตามไม่ทัน
ไม่เคยดูอีกโอ้โหมานี่มานี่ดูแต่เจ้าหญิงเจ้าหญิงอ้าวลุงอยู่ในคุกไปนะ
ฮะอะไรนะครับให้ผมอยู่ในคุก
อ้าว
แล้วอย่างนี้ลูกเมียผมที่บ้านจะทำยังไงล่ะครับ
ลุงเป็นโสดผมรู้มานี่
พี่เอกจะไปไหนเนี่ย
เราต้องมาเก็บหลักฐานก่อนนี่ไงรถคันนี้มันจอดเกะกะอยู่เดี๋ยวพี่เอกจะเอากลับสถานีตำรวจนะพี่ฝนนะ
เฮ้ยพี่เอก
ว่าไงอ่ะ
มีเรื่อง
เอาแล้วพี่ฝนจะต่อยพี่เอกทำไม
ช่วยด้วย
โอ้โห
ช่วยด้วยพี่เอก
เดี๋ยวไอ้เจ้าพวกนี้ทำไมมันจำพี่เอกไม่ได้เนี่ย
พี่เอกช่วยด้วย
เดี๋ยว
เป็นใครอ่ะเป็นใครอย่าหนีหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวขอจัดการไอ้เจ้าพวกนี้ก่อนวุ่นวายแท้
หยุด
นี่นายจำฉันไม่ได้หรือไง
หัวหน้าครับหัวหน้ามีนินจาที่ไหนไม่รู้ครับหัวหน้า
โอ้โหสงสัย
บอสเราไม่ค่อยเข้าบริษัทด้วยช่วงนี้ไปไหนก็ไม่รู้ไปตามบอสก่อนดีกว่าตามบอสเล็กบอสใหญ่หาย
สงสัยจะมีปัญหาซะแล้วเพราะว่าไม่ได้เข้าบริษัทมานาน พี่ฝนไปไหนแล้วเนี่ยสงสัยโดนจับขึ้นไปข้างบนแล้วแน่เลย
พี่เอกช่วยพี่ฝนด้วยพี่ฝนอยู่ข้างบนตึก
โอ้โหมากันให้เพียบ <laughs> โอ้ยอย่าเข้ามาหลบไปหลบไปเดี๋ยวนี้
ใครมาบุกรุกบริษัทของบอสเราพวกเราจะต้องจัดการให้เรียบร้อย
ฉันจะมาช่วยคน
ช่วยกันเราช่วย
โอ้อะไรของพวกนายเนี่ยฉันจะมาช่วยคนปะโถนี่
โอ้โหมันมีดาบด้วยเอาพวกเราสู้ไม่ได้แน่
เดี๋ยวขอฟันก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันจะตามตำรวจให้เฮ้ยไม่ใช่ดิฉันจะตามรถพยาบาลให้ทีหลังนี่
พวกเราสู้มันไม่ได้เลย
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องซะด้วยเฮ้ยเก็บดาบก่อนเอ๊ะ ห้องนี้รู้สึกจะไม่ปลอดภัยนั่นไง
เอ้าหัวหน้าครับ
<laughs> มากันเต็มเลย
หัวหน้าเล็กครับบอสใหญ่หายไปไหนก็ไม่รู้หัวหน้าเล็กต้องจัดการแล้วล่ะครับ
เฮ้ยอย่าเข้ามาทุกคน
อะไรเนี่ยนี่มันคืออะไร
นายอย่าเข้ามาสิ
โอ้โหพวกเราจะต้องใช้วิชาบัลเล่แสนกลนี่
ทำไมนายจำฉันไม่ได้เนี่ย
ไอ้ได้
งั้นก็หลับไปก่อนเลยแล้วกันนี่แน่ เฮ้ย เอาเป็นว่าเอาไปสงบจิตใจและอารมณ์ที่สถานีตำรวจแล้วกันนะ นี่ลุงผมฝากนี้ด้วยนะ เฮ้ยแล้วพี่ฝนอยู่ที่ไหนกันนะ สงสัยจะอยู่ที่ห้องชั้น2แน่เลย ฮึบ
พี่เอกช่วยด้วย
พี่ฝนอ้าวเป็นไงมั่งอะ
โดนจับมา
เอาแล้วกุญแจอยู่ไหนอ้าวแล้วนายมันโดนล็อกคออะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ดินกูเดวกูเดวอยู่เนี่ย
เลยครับช่วยผมด้วยครับปล่อยผมก่อนครับผมแค่ขโมยกินข้าวกล่องแค่นั้นเอง
เฮ้ยแล้วนายทำไมถึงไปอยู่ในกรงงั้นอีกคนนึงเนี่ย
ผมขโมยอมยิ้มเด็ก
เฮ้ยเดี๋ยวนะฉันหาไฟก่อนอันนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะแต่มันก็สับลงแล้วนี่นะ
พี่เอกพาพี่ฝนออกไปสักที
เดี๋ยวพี่เอกหากุญแจก่อนหาไม่เจอเลยอ่ะพี่ฝน อยู่ไหนนะมีแต่เครื่องทรมานทั้งนั้นเลย เฮ้ย
ในนี้มันน่ากลัวมากเลย
อันนี้อะไรอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหแล้วอยู่ดีขึ้นไปทำไมก็ไม่รู้พี่ฝนเดี๋ยวพี่เอกจะเคาะประตูให้นี่แน่ มาพร้อมแล้วก็ออกไปกันดีกว่า
ไปไหนมารออยู่ในนี้ตั้งนาน
อ๋อพี่เอกจับทุกคนที่มีปัญหาไปอยู่ในคุกหมดแล้ว
เอ้ยพี่เอกใครอะเมื่อกี้เฮ้ยเดี๋ยวนั่นใครอะ
อ๋อ มันเป็นร่างโคลนที่พี่เอกใช้สู้เมื่อตะกี้เนี่ย
โหเราสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่ถ้าเราเป็นนินจาเราก็สามารถทำแบบนี้ได้ไง
โหมันสุดยอดมากเลยสัญญานะสัญญาจะต้องฝึกวิชาให้พี่ฝนด้วยอะ
แต่ว่ามอมอไม่อยู่แล้วเดี๋ยวเราไปหาตัวอื่นมาแทนแล้วกันนะ
ก็ได้ก็ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวไปรายงานเจ๊กับลูกพี่ก่อน เจ๊ครับ
เสียงอะไรเนี่ย
เจ๊ครับ
อ้าวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวพวกนายเป็นใครกันอะ
อ๋อผมเคลียร์งานเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องกลัวแล้วนะ
อ๋อรับทราบ
เฮ้ยโล่งอกไปที
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move.